ปลายไผ่ครับใบไผ่น้อยๆตายครับใบไผ่ครับ โดนบ่โอ้โดนครับโดนโดนโดน ครับตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ทำเต็มก่อนครับ ครับสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับผม อุ้ย มันนี่ก็มาใหม่นะครับ คลองนี่แหละครับ วันนี้มาหลายอาทิตย์แล้วครับคลองนี้ เป็นจังใด ลาดลาวก่อน โอ้ เพิ่นปล่อยน้ำนี่นี่ บ่ได้ตัดง่ากฐินลงนี่ เปลี่ยนเอเติร์ด พอแล้วครับผมจะเข้า กอไผ่พอแล้วครับผม โอเคครับตามส่งผลงานแล้วเคยครับ โอ้ปลาไนครับ ปลาไนครับเห็นบ่ครับ น้ำไม้มันยังอยู่ถึงบ่าอยู่ครับผม ปลาไน ตัวบ่ใหญ่หรอกครับไซส์บางครึ่งโลนี่ละ ออกไปละ ครับปลาไผ่ครับผม น้ำคือ เป็นอะไรใส่อยู่แล้วมั้งตรงนี้ ครับ เข้าไม้แล้วครับ ตัวหมานมากคือเก่าครับ ยางกระบอกเอาแข็งแล้วครับ สิบสองมิลรูใหญ่ครับ บ่อน้ำตื้นครับตรงนี้ป่าไผ่ ปลาช่อนกำลังเข้ามาครับ ใต้ใบไผ่ตายครับ ครับผม เห็นปลาไนกำลังเข้ามาครับ เลาะฝั่งนี้ครับ ปลาไนครับ เห็นตัวปะครับ พองบอบบอบบอบขึ้นแล้วครับ แมงนี่ หันหน้ามาอยู่ครับ แมงแมงตอมหน้าตอมตา ตรงปลายไผ่ครับปลายไผ่นี่น้อยตายครับใบไผ่ครับ โดนบ่โอ้โดนครับโดนโดนโดน โดนตัวอยู่ครับ ในง่องเลย ครับตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ทำเต็มก่อนครับ เมียงหลายครับเลาะฟัง ตอมหน้าตอมตา เกาะน่ะได้ ลูกดอกติดวะ ดอกติดครับ รู้ละรู้ละ เข้ามาแล้วนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ นั่งอยู่ทึ่งกอไผ่ลอยเข้ามาข้างๆครับ น้ำตื้นๆครับตรงนี้ ปลาไนมาเข้ามาเล่น ใช่มันครึ่งโลนี่แหละครับบ่ใหญ่ฮะ ลกครับตรง ป่าไผ่ตรงนั้นใบไม้เยอะครับ บ่เห็นตัวปลาแล้วครับ ครับใช่ มาครึ่งโลนี่แหละครับ วันเลย ปลานิลอยู่มีอยู่ครับ ตัวเล็กครับผม สามสี่นิ้ว โดนตัวอยู่ครับ ดึงเสือกอยู่ครับ โดนตัวครับ ปลานิลครับ ครับ หมุนติ้วๆเลยครับ ตัวไม่ใหญ่แล้วครับ ยิงทำแต้มก่อนครับ ท้องเป็นแรงอยู่ครับ ปลานิลปลานิล เข้าหลังนิดเดียว ดอกติด โอ้ติด ติดกิ่งกระถิน หลุดไหม โอ้ ลงเด้อ <coughs> สวยงามครับ แสง ตัวปลาครับ โอเคครับ ครับผม หลังจากมาแต่เก้าโมงครับ นี่ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับ ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ปลาก็ได้อยู่สองแต้มครับ ปลาไนตัวหนึ่งปลานิลตัวหนึ่งก็พอได้เป็นกับข้าวเที่ยงครับ อย่างไรผมก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ ครับแล้วครับผม พอได้เป็นกับข้าวเที่ยงพอดีครับปลาก็ดี ปลาไฟนะครับ ปลาช่อนเข้ามาอยู่ครับแต่ลกครับไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่มันตายมันร่วงลงมาครับ มันเลยไม่ค่อยเห็นปลาครับ ครับแล้วครับแล้ว ครับตัวปลาก็ดีครับประมาณนี้ครับ สองแต้มครับ สวยงามครับ โอ้แมงวันก็เริ่มขึ้นแล้ว <laughs> แมงวันเริ่มตอมแล้ว โอเคครับผม